สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีนะครับ ฟาร์มชัยชนะศักดิ์สิทธิ์นะ ซึ่งมันสำคัญนะครับ ในการที่เราจะ
These would make a real and lasting difference.
อัพทุกสิ่งอย่างเนาะเนี่ยเห็นไหมครับมันจะใช้ชัยชนะศักดิ์สิทธิ์นะ ไอผนึกความเชี่ยวชาญเนี่ยไม่เท่าไหร่นะยังหาได้ง่าย ๆนะครับ แต่ไอชัยชนะศักดิ์สิทธิ์เนี่ยหายากนะ คือตอนแรกเนี่ยที่เราเริ่มมานะครับ มันจะมีแค่ไอแท่นนี้อันเดียวนะ สีแดงครับ ให้เราเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เล่นไปเรื่อยๆครับ จนไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะสู้บอสประมาณ3ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนั้นนะ มันก็จะมีไอตัวนี้ขึ้นมานะครับ เป็นแท่นสีฟ้าเนาะ อันนี้ครับ เราจะสามารถ craft ชัยชนะศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูนะ โดยอุปกรณ์ที่เราต้องใช้เนี่ย มันจะคือ ตาแห่งมูสเฟลฮาม1ชิ้นนะครับ แล้วก็ตาแห่งนิเฟลฮาม1ชิ้น ตาแห่งเฮลฮาม1ชิ้นนะครับ ไอ้พวกนี้มันหาจากไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้นะครับ ก็คือเราจะต้องเข้าไปฟาร์มนั่นแหละครับแต่มันจะมีวิธีนิดนึงครับ โอเคครับ อันนี้เราก็เข้ามาใน loop แล้วเนาะเข้ามาใน loop แล้วผมเรียกมันว่า loop นะครับ อันนี้จะเป็นห้องแรกเลยนะ ที่เราเข้ามาเราจะเจอห้องนี้ครับ เคลียร์มอนเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวผมจะอธิบายครับ พอเปิดกล่องนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมีขึ้นมา2อันอันนี้นะ คือถ้าเราเลือกอันใดอันนึงนะครับ ให้เราเลือก เป็นน้ำแข็งอย่างเงี้ย ถ้าเรารู้สมมุติว่าเราใช้ขวานนะครับ แล้วให้เราเลือกขวานตลอดไปเลยนะจนกว่าจะไปถึงตรงจุดที่เราจะไป แลกไอ ของนะครับมานะ ให้เลือกไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะ อย่างอันนี้นะครับ ถ้าเป็น เป็นของดาบเนี่ยนะครับ ดาบหายนะเนี่ยนะเราจะได้ตาแห่งมูสเปลฮามมานะครับ ตาแห่งมูสเปลฮามนะ ส่วน ถ้าเป็นขวานเลเวทานเนี่ย ถ้าเราลุยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราเลือกขวานไปเรื่อยๆเนี่ย สุดท้ายนะ เราจะไปได้ ของตาของ เฮลฮามครับเราจะได้ตาของเฮลฮามนะ ถ้าเป็นหอกดอบเนียนะ ถ้าเป็นหอกดอบเนียไปจนสุดทางแล้วนะครับ เราจะได้ ตาของนิเฟลฮามครับ มันสุดทางเนี่ยไม่ได้หมายถึงตรงจบไปเลยนะครับ ไม่ใช่นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ อันนี้ผมมีแล้วเนาะ เมื่อกี้ผมมีแล้วนะครับมูสเฟลฮามนะ เดี๋ยวผมจะเอาใช้ของตาแห่ง เฮลฮามแล้วกัน ผมจะเลือกเป็นขวานนะครับ โอเค แต่จังหวะต่อสู้เนี่ยเราใช้อาวุธชิ้นไหนก็ได้นะแล้วเราลุยไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องที่2นะ ห้องที่2นี่ไม่มีอะไรมากครับ ก็เปิดไปเลยนะ เลือกอะไรไปก็ได้นะครับ เอาที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับ skill อาวุธเนี่ยให้เราเลือกซ้ำแบบเดิมนะ ผมไม่แน่ใจว่าไปห้องสุดท้ายแล้วค่อยเลือกสิ่งที่เราต้องการได้หรือเปล่านะ แต่ผมใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือเลือกไปเลยนะ แต่อะไรที่มันไม่เกี่ยวกับ skill อาวุธเราเนี่ย เลือกอะไรก็ได้ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีพอนี้เมื่อกี้เราเลือกขวานเลเวทานไปใช่ไหมครับ skill มันก็จะสุ่มๆมาให้ประมาณขวานเลเวทานนี่แหละ โอเคครับ แล้วจากเนี้ย ห้องเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับ ลุยเข้าไปเรื่อยๆนะ มันจะมีให้เลือก2ห้องใช่ไหม เวลาเราไปจนถึงเหมือนคล้ายๆล็อบบี้อ่ะโซนล็อบบี้นะครับ ที่มันจะให้เราเลือก2ห้องอ่ะไปประตูไหนนะครับ คือไปประตูไหนก็ได้นะครับ เลือกไปเลยนะครับ เลือกไปเลยไปถึงประตูไหนก็ได้ แล้วเสร็จเราจะไปเจอกับห้องบอสตัวแรกอ่ะ ห้องบอสตัวแรกนะครับ ที่มันเป็นบอสอ่ะเป็นตัวแรกนะครับ แล้วเดี๋ยว ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะแป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมไปเคลียร์บอสจนถึงบอสเลยนะ โอเคครับ พอเราลุยเข้ามาเรื่อยๆนะครับถ้าเจอ skill ขวานเลเวทานนะ หรือว่าอะไรที่เราต้องการนะครับ เราก็เลือกไปเรื่อยๆนะตามมาตามทางมาเรื่อยๆครับ เลือกประตูไหนก็ได้ พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย เราจะมาถึงตรงนี้นะครับ ก็คือหลังจากที่เป็นห้องรูปหัวกะโหลกอ่ะ เป็นประตูรูปที่เป็นรูปหัวกะโหลกนะครับ พอผ่านห้องนั้นมาเสร็จปุ๊บ เราจะมาเจอกับห้องบอสตรงนี้นะ จากนั้นให้เราสู้กับบอสให้เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราสู้กับบอสเสร็จแล้วนะครับ ก็มันจะมีหีบขึ้นมาให้แบบนี้เนาะเราก็เลือกไปครับ อันไหนก็ได้นะ จริงๆแล้วอันไหนก็ได้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะ เพราะเราเลือกขวานเลวิทานเป็นหลักเนาะ อันนี้ก็ไหนก็ได้นะ เลือกไปนะครับ อันนี้เราฟาร์มนะ เราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง stat เท่าไหร่นะ เราก็เปิดประตูเข้าไปครับ เราจะไปที่ ล็อบบี้ก่อนหรือเปล่า อ๋อ นี่มานิเฟิลไฮม์เลยนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราต้องการก็คือขวานเลเวทานเนาะมานิเฟิลไฮม์นะ นี่ครับ เราเดินมาอีกหน่อยนึงครับ นี่ไอ้ตรงนี้เลยอันแรกนะ นี่ครับ แล้วก็ไปเลือกอันสุดท้ายครับ ตาแห่งนิเฟิลไฮม์ครับ ให้เราเตรียมนะ ไอเสียงสะท้อนชั่วครู่เนี่ย สัก200นะเพื่อในการ craft มานะครับ เราก็ได้มาแล้วนะ1อันครับ เพื่อไป craft ชัยชนะศักดิ์สิทธิ์เนาะ หลังจากที่เราแลกของที่เราต้องการมาแล้วนะครับ เราจะเลือกลุยต่อไปเลยก็ได้นะ หรือว่าเราจะย้อนกลับมาที่ชายหาดเลยก็ได้นะครับ ให้เรากดถ้าเราจะกลับมาที่ชายหาดก็กดที่ตัวเลือกนะ แล้วก็จะมีเมนูตรงนี้นะครับ ให้กลับมาที่ชายหาดได้เลยนะกลับอย่างของผมเนี่ยจะกลับมาเลยนะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงนี้นะ เมื่อกี้เราแลก ตาแห่งนิเฟิลไฮม์มานะตอนนี้มันได้มาแล้วนะครับ1อันนะ แล้วก็ขาดแค่เฮลไฮม์นะ แล้วผมขอแก้จุดหนึ่งนะครับ ก็คือไอ้ตรง เกี่ยวกับชื่อเนี่ยผมพูดผิดนะ ถ้าเราอยากได้ตาแห่งมุสเฟลไฮม์เนี่ย เราต้องใช้ ดาบแห่งโกลาหลเนาะ skill ดาบแห่งโกลาหลเป็นหลัก คือเลือกไปตั้งแต่ห้องแรกนะครับ ไปจนถึงสู้บอสเสร็จนะ จนแลกของเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นตาแห่งนิเฟิลไฮม์เนี่ย เราจะใช้ skill ของขวานเลเวทานนะ เวลามีให้เลือกเราจะเลือก skill ของขวานเลเวทานนะครับ ตาแห่งเฮลฮามนะครับ เราจะใช้เป็น skill ของหอกดอบเนียเนาะก็ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับไปจนถึงบอสนะ พอสู้บอสเสร็จออกจากห้องบอสนะครับ เราก็จะเจอกับศิลานะตรงนั้นนะครับ ให้เราไปแลกนะ ไปแลกตานั้นเลยนะครับ มันจะโผล่ไปตามนั้นเลยครับ ถ้าเราเลือกไปถ้าเราเลือก ดอบเนียเนี่ย ไปเรื่อยๆนะ พอถึงสู้จากบอสเสร็จ เราจะไปโผล่ที่เฮลฮามครับ ถ้าเป็น skill ขวานเลเวทานเราก็จะไปโผล่ที่นีเฟนฮามนะมูสเปลฮามก็ไล่ๆไปนะครับ แล้วก็วนอย่างนี้ทำวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็เดี๋ยวก็ได้นะครับ ของ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะ หรือว่าเร็วกว่านี้หรือเปล่านะ แต่ว่าผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ใช้วิธีนี้ฟาร์มวนไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามี เทคนิคอะไรใหม่ๆ ดีๆ ใหม่ๆนะครับ มาแบ่งปันกันอีกนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกไว้ให้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้เท่านี้นะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ไกด์หน้าครับ สวัสดีครับ